Time for teen.
Time for Teen.
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะ ตอนนี้พี่ปุ๋ยก็มาถึงยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย แล้วท่านอดีตนายกสมาคมก็นั่งอยู่ตรงหน้าพี่ปุ๋ยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอนุรุต
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดค่ะ
ครับผมอนุรุตว่องวานิชครับ ปัจจุบันผมเป็นนายกกิตติมศักดิ์ของยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่ต้อนรับพวกเรานะคะ ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ปุ๋ยขออนุญาตจริงๆแล้ว mindset เนี่ยเราจะมีชื่อจำเลยว่าเวลาที่เรานึกถึงการปฏิบัติธรรม หรือว่าธรรมะบรรยายดีๆเนี่ย ยุวพุทธเป็นหนึ่งในรายชื่อที่เรานึกถึงเลยทีเดียว ไม่ใช่เฉพาะปุ๋ยนะคะ รุ่นคุณพ่อคุณแม่เลยทีเดียว ไม่ทราบยุวพุทธนี่มีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ
ยุวพุทธปัจจุบันเนี่ยครับ มีอายุถึง เจ็ดสิบสอง ปีแล้วนะครับ ก่อตั้งปี สองสี่เก้าสาม นะถ้าหักลบกับปีปัจจุบันก็คือ เจ็ดสิบสอง ปี ชื่อยุวพุทธิกสมาคมเนี่ยครับ ความเป็นมาเนี่ยมาจากกลุ่มคนหนุ่มสาวนะครับ จริงๆแล้วในประวัติศาสตร์ของของยุวพุทธนี่คือผู้ก่อตั้งสามคน คนหนุ่มสามคน คุณบุญยงว่องวานิชซึ่งเป็นคุณพ่อผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เสถียรโพธินันทะ แล้วก็คุณสุพจน์แสงสมบูรณ์เป็นเพื่อนกันคุณเสถียรเนี่ยสมัยก่อนที่เรียกว่าเป็นพระไตรปิฎกเคลื่อนที่ คือท่านเป็นคนหนุ่มก็จริงแต่ศึกษาเรื่องธรรมะและประวัติศาสตร์ของพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง เป็นเหมือนกับเป็นคนที่มี photographic memory คือแกอ่านแล้วแกจำได้หมด ดังนั้นเวลาถามไปก็เหมือนเขาเรียกว่าเป็นตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่
อืม ค่ะ
แล้วเป็นคนหนุ่มพอมาเจอกันก็คุยกันเรื่องธรรมะเยอะมาก
ค่ะ
จนกระทั่งมีความคิดว่าทำไมเราไม่ตั้งกลุ่มชมรมยุวพุทธขึ้น
ค่ะ
และในที่สุดจากความคิดว่าตั้งชมรม ซึ่งจะเป็นที่รวมตัวของคนหนุ่มสาวที่สนใจธรรมะ
ค่ะ
สมัยก่อตั้งเนี่ยเป็นสมัยที่มีสมาคมที่เกี่ยวกับพุทธศาสนานี่คือพุทธสมาคม
ค่ะ
แต่พุทธสมาคมเป็นที่รวมตัวของผู้สูงวัย อายุเยอะแล้ว
อืม
ส่วนคนหนุ่มคนสาว เวลาเข้าไปในพุทธสมาคมไม่เอ่อสามไม่ไม่ตรงจริต
ไม่ถูกจริตละเป็นสังคมคนแก่ไป
คืออายุมันมีแกปเป็น generation gap อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เลยต้องหาข้อมูลกันเอง แล้วก็ไม่ได้มีการรวมตัวกันนะฮะสามหนุ่มเนี่ยที่คุยกันแล้วบอกตั้งกลุ่มยุวพุทธิกะขึ้น หลังจากนั้นมาเนี่ยก็กลายมาเป็นสมาคม
ค่ะ
คือยุวพุทธิกะสมาคมแห่งประเทศไทย
ค่ะ
หลังจากนั้นมาประมาณปี สองพันห้าร้อยหก มั้งครับ ซึ่งไปอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ก็คิดว่าการที่คนหนุ่มสาวเนี่ยมารวมตัวกันที่ตั้งอยู่ที่วัดกันมาตุยาราม ซึ่งเป็นวัดที่ อยู่ที่เยาวราชสมัยก่อนเขาเรียกตอกไก่นะฮะเป็นเป็นวัดเล็กๆวัดหนึ่งแต่ว่ามีท่านเจ้าอาวาสที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากคือพระอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพนี่ก็เป็นอีกอีกรูปหนึ่งองค์หนึ่งและคนหนึ่งซึ่งมีประวัติศาสตร์ในพระพุทธศาสนาว่าเป็นตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่เช่นกันแต่ตอนนั้นท่านเป็นพระส่วนคุณอาจารย์เสถียรเนี่ยเป็นฆราวาส
อ๋อค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเป็นเป็นปรากฏการณ์อันใหญ่มากของคนหนุ่มคนสาวที่มารวมตัวกันได้ท่านก็อนุญาตให้ใช้ที่วัดกมาตุยารามเนี่ยเป็นที่ตั้งในการทำกิจกรรม
อืมค่ะ
ของคนหนุ่มสาวดังนั้นคนหนุ่มสาวอยากรู้อะไรก็อยากเรียนรู้ว่าธรรมะพุทธศาสนาคืออะไรมีประโยชน์ยังไงกับชีวิตของเขาแล้วก็นำมาใช้ยังไงอาจจะมีคำถามเยอะแยะก็จะมีทุกวันอาทิตย์ก็จะมีปุจฉาวิสัชนามีการมาเทศน์มีการถามมีการตอบหลังจากนั้นก็มีหลักสูตรต่างๆเช่นพุทธศาสนาวันอาทิตย์นะฮะบวชเณรภาคฤดูร้อน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือออกมาจากการที่กลุ่มกลุ่มคนหนุ่มสาวเออฉันจะทำอะไรกันดีจะเรียนรู้ศาสนายังไงจะเข้าใจยังไงให้มากขึ้นและจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์ก็เหมือนกับยุพุทธก็ขยายสาขาไปเรื่อยๆไปตามจังหวัดต่างๆอันนี้เป็นที่มาในช่วงของการก่อตั้ง
อ๋อค่ะ เท่ากับปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลายสาขาเลยทีเดียว ทั้งหมดมีประมาณกี่สาขานะคะ
สมัยแรกๆนี่มี
หลังจากค่ะ
ผมเท่าที่ผมเคยทราบมาเกือบทุกจังหวัดปัจจุบันเกือบทุกจังหวัดแต่ปัจจุบันเนี่ยอย่างมองไปที่พุทธสมาคมแห่งประเทศไทยนะมีทุกจังหวัดเลยนะฮะเหมือนกับสำนักพุทธอย่างเงี้ยแต่สำนักพุทธเป็นทางราชการพุทธสมาคมนี่ก็เป็นเป็น
มีทุกจังหวัดเหรอคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เอ็น จี โอ ธรรมดาเนี่ยแหละฮะแต่ว่ามีความการขยายหน่วยงานเนี่ยไปทุกๆจังหวัดยุพุทธก็เป็นเช่นคล้ายๆกันแต่หลังจากก่อตั้งมาแล้วขยายตัวไปได้ช่วงหนึ่งเนี่ยก็หยุดการขยายตัวเพราะว่าผู้บริหารในบางท่านบางจังหวัดจะไม่สะดวกที่จะทำคือเราไม่ยุพุทธสมัยก่อนไม่ได้บริหารจัดการอย่างเป็นระบบเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
นั้นบางคนโอ้ยุพุทธดีก็ไปตั้งยุพุทธชลบุรียุพุทธเชียงใหม่ยุพุทธไหนต่อไหนก็ตั้งขึ้นมาแล้วก็แต่ว่าเนื่องเพราะว่าไม่ไม่มีเอ่อโน้ตฮาวเรื่องของการบริหารจัดการมากเกิดขึ้นจากการศรัทธา
ค่ะ
ทำไปในช่วงหนึ่งก็อาจจะขยายหยุดการขยายตัวไป
ค่ะ
ก็หดกลับเข้ามา
ค่ะ
แต่ยุพุทธที่เป็นศูนย์กลางเนี่ยยุพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยก่อตั้งมาแล้วก็บริหารงานสืบเนื่องต่อเนื่องมาโดยตลอดอย่างเป็นระบบแต่ยุพุทธเองขยายสาขาไปที่จากที่เพชรเกษมซอยห้าสิบสี่ที่ฝั่งธนนะฮะก็ไปที่ยูศูนย์สองไปที่ปทุมธานีศูนย์สามไปที่ชุมพรศูนย์สี่ไปที่อยุธยาศูนย์ห้าไปที่ระยองแล้วก็ศูนย์หกเนี่ยเพิ่งรับใหม่มาเนี่ยอยู่ที่สุรินทร์ครับตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่หกศูนย์ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ มีอยู่หกศูนย์นะคะ เวลาที่เราคัดเลือกพื้นที่หมายถึงเขาติดต่อเราเข้ามาว่าเขาอยากจะจะเป็นสาขาของยุวพุทธอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
คือเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
คือยุพุทธในช่วงต้นเนี่ยหลังจากอยู่ที่วัดกันมาตุยารามได้แล้วเนี่ยเกิดการขยายตัวและมีความสำเร็จในการทำงานก็เลยได้ที่บริจาค
ค่ะ อืม
จากวัดกันมาตุยารามที่อยู่เยาวราชย้ายมาอยู่ที่เพชรเกษมห้าสิบสี่มีลุงขวัญเอี่ยมอ่องเนี่ยท่านให้ที่มาห้าไร่นะครับซอยห้าสิบสี่ก็ไปตั้งเป็นอาคารที่เป็นสำนักงานใหญ่ของของยุวพุทธนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลุงขวัญน่ะมีมีเงื่อนไขอยู่นิดหนึ่งก็คือว่าเมื่อมอบที่ให้แล้วน่ะขอให้ใช้ที่เนี้ยให้เป็นประโยชน์กับพระศาสนา
ค่ะ
และเยาวชน
ค่ะ
คณะกรรมการก็ไปคิดกันหนักสุดท้ายก็บอกว่าเราจะทำโรงเรียนดีกว่าเพื่อการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
การศึกษานี่จะเป็นอะไรที่สามารถสืบต่อเนื่องแล้วก็เป็นการที่จะ กล่อมเกลาเยาวชนเนี่ยให้โตขึ้นมาโดยที่มีหลักธรรมในพุทธศาสนาอยู่บนพื้นแล้วก็เห็นต่างประเทศเนี่ยที่เขาทำกันก็ก็แบบเนี้ยจากประถมไปมัธยมไปอุดมมันก็จะมีมหาลัยพุทธศาสนานะในหลายๆประเทศที่เป็นประเทศพุทธ
ค่ะ
ผมว่าวิสัยทัศน์ของท่านเมื่อสมัยนั้นก็เออเราเริ่มต้นจากอนุบาลไหมเลี้ยงสอนเด็กก่อน
ค่ะ
ก็เลยเกิดยุวพุทธพิทยาขึ้นมาในสมัยนั้น
อ๋อ ค่ะ
แต่ไม่สามารถขยายไปถึงประถมมัธยมได้
อืม เพราะอะไรคะ
ก็จะจะจำกัดตัวเองอยู่ที่ตรงนั้นคือ
อุปสรรคคืออะไรคะ
เพราะว่าอุปสรรคก็อาจจะเป็นนโยบายทางราชการในเรื่องของการสนับสนุนแต่วันนี้เราจะเห็นโรงเรียนศึกษาแนวพุทธโรงเรียนนกน้อยโรงเรียน
เริ่มมีเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อาถ้าเกิดขึ้นมาคือวิถีพุทธคือผู้บริหารและผู้ใหญ่คงเห็นความสำคัญน่ะว่าในการที่จะปลูกฝังให้เยาวชนเป็นคนดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันต้องมีหลักธรรม
ค่ะ
หลักธรรมในสายพุทธศาสนาเนี่ยต้องอยู่ในระบบของการศึกษามันถึงจะต่อเนื่องได้
ใช่ ก็คือสอนตั้งแต่เด็กๆเลยปลูกฝังกันเลยค่ะ
เด็กๆเลย รู้จักสวดมนต์ไหว้พระ
ค่ะ
อาราธนาศีลนั่งสมาธิใส่บาตรคือเป็นกิจวัตร
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่มันมันถึงจุดหนึ่งก็ต้องมีงบประมาณต้องมีมาตรฐานในการเรียนและเด็กนอกจากสมาธิเป็นแล้วต้องเลขล่ะคณิตศาสตร์ล่ะภาษาอังกฤษล่ะนู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะนั้นก็มันก็เลยมันต้องลงทุนมากขึ้นต้องได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลหรือว่ากระทรวงศึกษาธิการมันถึงจะเป็นเรื่องไปได้
ค่ะ
หรือไม่งั้นก็ต้องเอาหลักสูตรพุทธศาสนาใส่เข้าไปในหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็มีปัญหาเดี๋ยวหลายศาสนาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนั้นเรื่องนี้ก็เลยไปไม่ถึงที่นะ
อืม
ยุพุทธก็ยังอยู่ในในกิจกรรมในลักษณะปูชาวิปัสสนากิจกรรมเยาวชนบทในภาคฤดูร้อนพุทธศาสนาวันอาทิตย์แนวนั้นอะ
ค่ะ
มาจนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มั้งครับแต่มันช่วงปีนั้นเนี่ยยุพุทธเนี่ยกรรมการสำคัญของยุพุทธคือท่านอาจารย์มันตาหอรัตนชัยท่านไปพบคุณแม่สิริกรินชัยซึ่งหลายคนคงรู้จักชื่อเสียงของคุณแม่เป็นอย่างดีว่าท่านเป็นวิปัสสนาจารย์ที่มีชื่อเสียงมาก
ค่ะ ค่ะ
หลักสูตรของการปฏิบัติธรรม เจ็ดคืนแปดวันของคุณแม่เนี่ยโด่งดังไปทั่วเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่คุณแม่สอนทั้งการฝึกวิปัสสนาตามแนวพองพองหนอยุบหนอแล้วก็การเดินจงกรมคณะกรรมการของยุพุทธได้ไปปฏิบัติกับคุณแม่
ค่ะ
พอไปปฏิบัติกับคุณแม่เข้าเนี่ย ก็เกิดศรัทธาขึ้นมาว่าโอ้การจะเข้าใจพระศาสนาหรือธรรมะเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไปอ่านหนังสือนะเพราะอ่านหนังสือหรือฟังธรรมเนี่ยเป็นขั้นต้นของการได้ปัญญาแต่การที่จะเข้าถึงหลักธรรมจริงๆต้องไปปฏิบัติ
ค่ะ
เขาถึงมีการพูดว่ามีปฏิบัติปริยัติปฏิบัติปฏิเวทพอไปรู้ทฤษฎีเข้าแล้วยังไงคนรู้ทฤษฎีท่องจำพระพุทธเจ้าคือเจ้าชายสิทธัตถะเกิดกรุงกบิลพัสคือได้หมดแต่ว่าแล้วยังไงเมื่อคุณรู้พุทธประวัติแล้วยังไง แล้วหลักหลักธรรมทางพุทธศาสนาคืออะไรพระพุทธเจ้าสอนอะไร แล้วนำมาใช้ยังไงมันต้องไปปฏิบัติการปฏิบัติธรรมจึงโผล่เข้ามาในยุคพุทธในยุคนั้นครับ
อืมค่ะแล้วจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะนะคะยุวพุทธในปัจจุบันเนี่ยในทั้งหกสาขาเนี่ยเรามีกิจกรรมที่แตกต่างกันไปไหมหรือว่าเรามีกิจกรรมที่ว่าสาขาที่หนึ่งจะเป็นเรื่องนี้โดยเฉพาะคือเท่าที่ติดตามอะนะคะจะมีทั้งธรรมบรรยายแล้วก็มีเรื่องของการปฏิบัติแล้วก็จะเป็นหลักสูตรสั้นๆเลยใช่ไหมคะอันเนี้ยไม่ทราบว่าในแต่ละสาขาเนี่ยมีกิจกรรมเฉพาะหรือว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่ว่ากิจกรรมนั้นเนี่ยต้องการพื้นที่
อย่างไรครับ
เล็กหรือมากแล้วเราถึงจะเลือกว่าจะไปลงสาขาไหนอะค่ะ
ครับก็ต้องต่อจากที่คุณปุ๋ยถามนะครับว่า
ค่ะ
เราไปเลือกคัดการขยายยังไงเนี่ยคือที่ผมเรียนไว้ว่าจากการที่ยุคพุทธต้องเปลี่ยนแปลงมีการปรับปรุงพัฒนาตัวเองไปสู่ยุคของไม่ใช่การแค่เรียนรู้ฟังธรรมถามธรรมะถามตอบบวช
ค่ะ
ตอนนี้กลายมาเป็นว่าเราจะเข้าสู่ยุคของการปฏิบัติธรรมซึ่งตั้งแต่ในประวัติศาสตร์เจ็ดสิบสองปีเนี่ยสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเนี่ยช่วงนั้นนะครับเป็นช่วงที่ยุคเปลี่ยน พอเปลี่ยนไปก็บอกว่างั้นเราต้องมุ่งสู่การปฏิบัติธรรม คนถึงเยาวชนถึงจะเข้าถึงธรรม
ค่ะ
แต่จริงๆมันไม่ได้จำกัดและความเป็นยุวพุทธเนี่ยบอกว่าเอ้ยยุวพุทธต้องเป็นเด็กสิยุวพุทธเปิดกว้างขึ้นแล้วการปฏิบัติธรรมนี่มันตั้งแต่เด็กจนเป็นหนุ่มจนแก่จนเฒ่าชราก็ยังต้องศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรมศูนย์แรกศูนย์หนึ่งที่อยู่ที่ห้าสิบสี่เนี่ยเป็นศูนย์กลางของหลักสูตรมีห้องปฏิบัติธรรม มีห้องบรรยายธรรม
ค่ะ
มีห้องสอนธรรมะ
ค่ะ
พระอภิธรรมพระสูตรคือจะพยายามจะให้มีทั้งปริยัติและปฏิบัติ
ค่ะ
แต่ปฏิบัติเนี่ยมุ่งเรื่องของหลักสูตรวิปัสสนาเนี่ยก็เลยทำให้ยุพุทธโด่งดัง
อืมค่ะ
ตำรวจก็มาทหารก็มาข้าราชการก็มานักธุรกิจก็มาแม้กระทั่งพระสงฆ์ พระสังฆาธิการก็มาเพราะว่ายุวพุทธเนี่ยมีสถานที่ facility ที่กว้างใหญ่
ค่ะ
มีความเขาเรียกสัปปายะพร้อมในการที่จะให้คนเดินจงกรมนั่งสมาธิ มีอาหารพร้อมมีผู้บริจาคคือเจ็ดคืนแปดวันคุณไม่ต้องเป็นห่วงว่าคุณจะมาซักผ้ารีดผ้าหาอาหาร ไปด้วยปฏิบัติคือทุกอย่างมีพร้อมหมดขอให้เอากายกับใจมาปฏิบัติดังนั้นนะฮะศูนย์หนึ่งเมื่อเกิดขึ้นประสบความสำเร็จมากเรียกว่าแน่นเอียดตลอดเลยวันนี้ถ้าจะเข้าไปดูยุพุทธก็เข้าไปดูในเว็บไซต์
ค่ะ
วาย บี อาร์ ที ดอท โอ อาร์ จี จะเห็นเลยว่ามีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก แต่คราวนี้พัฒนาการของเราเนี่ยจากศูนย์หนึ่งที่มีหลักสูตรเยอะแยะเลยมีทั้งปริยัติและปฏิบัติเนี่ย พื้นที่เต็มละ เอาไงดี มีคนมาบริจาค
ค่ะ
คราวนี้เราก็ดูว่าเออพื้นที่โอ้ใหญ่กว่าที่เรามีเรามีห้าไร่ อันนี้ตั้งสิบไร่สิบกว่าไร่ ปทุม เราก็ต้องไปถมดิน ก่อสร้างหาทุนสร้างอาคาร สร้างห้องปฏิบัติสร้างห้องพัก นี่เป็นที่มา เอ๊ะ แล้วคนที่มาปฏิบัติพื้นฐานเป็นแล้วทำไงต่อ เขาอยากจะต่อยอด คราวนี้ต่อยอดเนี่ย กับการปฏิบัติพื้นฐานที่อยู่ในห้องเดียวกันบางทีถึงบางครั้งเนี่ยสามสี่ร้อยคน นี่ในห้องเดียวกันนั่งด้วยกันพร้อมกันลุกนั่งด้วยกันเดินด้วยกัน อย่างเงี้ย เลยเป็นเหตุว่า เอ๊ะสำหรับคนที่ basic ได้แล้วก็ควรจะไปที่ advance การปฏิบัติ advance ไม่ต้องไม่ต้องเดินด้วยกันเป็นเหมือนกับเป็นแถวทหารนะ แถวทหารให้เดินอย่างเงี้ยเพราะว่า จะได้รู้ว่ายกย่างเหยียบไปด้วยกัน จะได้รู้ว่าไม่เดินผิด แต่จิตต้องตามรู้ให้ทันนะ ในการเดินจงกรม แต่พอไป advance ปุ๊บเขาเดินของเขาเอง อยู่ของเขาเองได้ ก็เลยมี concept ที่เรียกขังเดี่ยว ขังเดี่ยวที่ต้องดูแลตัวเองนะ อยู่ในศีล อยู่ในการปฏิบัติ อยู่ในวินัย จึงเกิดศูนย์สองขึ้น เผอิญในหลวงครบรัชกาลที่เก้าครบแปดสิบพรรษาแปดสิบปี ก็เลยทำแปดสิบห้อง เพื่อเฉลิมพระเกียรติ
อืม
เราเลยได้อาคารแปดสิบพรรษาเนี่ย เป็นที่มาของการไปปฏิบัติเข้ม
ค่ะ
คือเป็นลักษณะของการปฏิบัติที่ดูแลตัวเองในระดับ advance
อืม
แล้วก็ยังมีลึกเข้าไปข้างในเนี่ย อันนั้นเขาเรียกอุกฤษ
ค่ะ
คือปฏิบัติเป็นเดือนเลย
โอ้
เข้าไปในนั้นเลย เพราะว่าการปฏิบัติมันไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่เราจะถึงจุดนั้น
ค่ะ
ของจิตที่มีสภาวะธรรมเข้าไปเห็นความเป็นจริงอย่างชัดเจน เราไม่พูดถึงเรื่องการบรรลุธรรมเลยนะ แต่ว่ามามาวันหนึ่งแล้วแบบ one stop แล้วกลับบ้านแล้วบรรลุธรรมมันเป็นไปไม่ได้
ไม่ได้อะไรค่ะ
มันต้องใช้เวลา
ค่ะ
ต้องอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ดังนั้นจึงมี basic อยู่ที่ศูนย์หนึ่ง ที่ศูนย์สองมีมีครั้งเดียว แล้วเข้าไปข้างในมีอุกฤษก็คิดว่ามีสองสาขาก็โอเคแล้ว ปรากฏว่าเดี๋ยวมีคนเอาที่มาให้ ชุมพรใหญ่อีก โอ้ก็ดีนะ
ค่ะ
เพราะนี่มันกรุงเทพปทุม ถ้าไปชุมพรก็จะคงอาศัยชุมพรดูแลภาคใต้ด้วยได้ไหม ก็คิดการใหญ่ขึ้นนะฮะ ก็ไปที่ชุมพรก็เกิด ศูนย์สี่อยุธยาก็เอาที่มาให้หลวงพ่อวัดมเหยง
อืม
ท่านเห็นการทำงานของยุพุทธ โอ้ทำงานเป็นระบบ เป็นเป็นมืออาชีพอะคือไม่ใช่ขึ้นอยู่คนเดียวมีคณะกรรมการทำงาน มีบอร์ด มีอะไรต่างๆ ก็ท่านชอบ แต่บริจาคที่ของโยมแม่ท่าน
ค่ะ
บอกโยมแม่อายุเยอะแล้ว อยากให้โยมแม่ได้บุญสูงสุด คือให้ที่นี้กับยุพุทธ ให้ยุพุทธไปจัด เราก็เลยได้ศูนย์สี่มา ก็ต้องไปถมดินสร้างขึ้นมาอีก ศูนย์ห้าก็เช่นกันเป็นลักษณะ มีคนมีศรัทธามาบริจาค และคณะกรรมการพิจารณาว่า เหมาะสม และเราพอมีกำลังที่จะหาทุนไปสร้างไปพัฒนาพื้นที่และสร้างอาคารลักษณะคล้ายคลึงกัน แล้วก็มีโน้ตฮาวจากศูนย์หนึ่งเนี่ยเอาไปใช้ ดังนั้นหลักสูตรที่เกิดขึ้นที่ศูนย์หนึ่งคราวนี้ไม่ใช่เพียงแค่เจ็ดคืนแปดวัน เอ๊ะเจ็ดคืนแปดวันมาไม่ไหว ขอมาสามวันก็มีสาม สองคืนสามวัน มีห้าวัน มีเจ็ดวัน คือแบ่งตามจำนวนวัน คือจำนวนวันยิ่งมากขึ้น คนก็จะเข้าสู่สภาวะธรรมได้ดีขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีหนึ่งเดือน ไปอยู่ในอุกิจเลย ไปอยู่ที่ศูนย์สอง ไปเก็บตัวอยู่ที่นั่นเลย
ค่ะ
จึงเกิดเป็นการปฏิบัติซึ่ง basic advance super advance หลักสูตรก็จะหาวิทยากรตามความชำนาญของท่าน บางทีเราเจอเอ่อก็จะมีครูบาอาจารย์ที่เป็นพระ ซึ่งท่านท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีชื่อเสียง ก็นิมนต์ท่านมาสอน ก็เป็นหลักสูตร หลักสูตรนี่ของพระอาจารย์ พระครูเกษมธรรมทัตนะนี่ของพระอาจารย์คันชิตนะนี่ของพระอาจารย์ไพศาลนะ แต่ละท่านก็จะมีจุดเด่นของท่านที่ไม่เหมือนกัน อาเตรียมตัวตาย อันนี้ปฏิบัติธรรมแนว ไม่ต้องไปยุ่งเรื่ององค์ภาวนามากนะ ทำแบบปรมัตถ์เลยนะ คือแต่อาจารย์แต่ละท่านจะมีจุดเด่นที่ต่างกัน นะ นั้นก็ หลักสูตรเหล่านี้ก็กระจายไปตามศูนย์ต่างๆ ที่ผมเล่ามานี่จะเห็นว่าที่มาที่ไป การจัดตั้ง แล้วก็รวมไปถึงหลักสูตร แล้วก็ศูนย์สาขาต่างๆ
ค่ะ
ตามที่คุณปุ๋ยถาม
ค่ะ ค่ะจริงๆเราต้องขอบพระคุณค่ะเท่าที่ฟังเนี่ยดูเหมือนยุวพุทธนี่ cover ทั้งหมดเลยจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยเราจะคิดแต่ว่าเป็นพื้นที่สำหรับเด็กเล็กแต่ตอนนี้ก็ไม่ใช่ละอันนี้เริ่มจะจะสามารถไม่ว่าใครก็สามารถจะเข้าไปมีส่วนร่วมร่วมกิจกรรมได้แล้วก็จะต้องติดติดตามข่าวสารกิจกรรมนะคะแล้วส่วนท่านวิทยากรก็ค่อนข้างหลากหลาย
หลากหลายมาก
ขึ้นอยู่กับ
คอนเซปต์เราตอนนั้นนะ one stop shopping มาที่ยุวพุทธนี่ได้ทุกอย่างเลย
ค่ะ
แล้วเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมะเหมือนคุณเข้าไปเลือกสิ่งที่รู้สึกจะตรงกับตัวคุณ หลักสูตรก็เริ่มมีความหลากหลายขึ้น ครูสอนวิชาพระพุทธศาสนาก็มาเรียน เพื่อจะเอาประสบการณ์เนี่ยไปสอนเด็กในโรงเรียนในวิชาพุทธศาสนาที่เขาสอนพระสังฆาธิการก็มา
ค่ะ ค่ะ
นักธุรกิจก็มาว่าเอ๊ะจะ apply พุทธศาสนาหลักธรรมเนี่ยกับการดำเนินธุรกิจยังไง เด็กก็มา เด็กเล็กก็มาฝึกสมาธิ ฝึกวินัย
ค่ะ
อะไรเงี้ย คนสูงวัยก็มา เตรียมปล่อยวางในชีวิตคือธรรมะไปได้กับทุกคน
ค่ะ ค่ะขออนุญาตเรียนถามค่ะแล้วถ้าท่านผู้ฟังอะนะคะที่เป็นองค์กรก็ดีจะเป็นเจ้าของโรงเรียนก็ดีเขาสามารถที่จะให้เราจัดหลักสูตรเฉพาะเลยได้ไหมว่าสำหรับทีมเอ่อพนักงานขององค์กรเขาหรือว่าเด็กๆในโรงเรียนนี้แล้วจะจัดหลักสูตรเฉพาะโรงเรียนได้ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ ได้ครับ
เขาต้องประสานไปที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ
ก็ไปที่สมาคมนั่นแหละครับอย่างเช่นครั้งหนึ่งหมอเริ่มสนใจ
อ๋อค่ะ ค่ะ
บอกเออในการที่จะหมอจะเรียนจบมาหมอต้องในวิชาชีพที่ก็หมอก็ต้องควรจะมีประสบการณ์ในเรื่องของทางจิตด้วยนะ ก็กลายเป็น requirement คืออาจารย์หมอมาก็เลยมาบอกอ้าวเด็กนักเรียนหมอพยาบาลมานะพยาบาลดูคนไข้ก็ต้องมีสติในการดูแลมีความเมตตาในการดูแลดังนั้นหลักสูตรเนี่ยก็ไป incorporate อยู่กับ เอ่อ กับหลักสูตรแนวที่ที่ทางแต่ละสถาบันเขาทำกันอยู่ตำรวจก็มา
ค่ะ
แต่สำคัญสำคัญก็คือว่าคุณจะฝึกสติกับฝึกสมาธิยังไง
ค่ะ
เข้าไปอยู่ในนั้นไม่ว่าคุณจะเรียนวิชาอะไรคุณต้องมีทั้งสติและสมาธิอยู่ในนั้น
ค่ะ
และผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเป็นปัญญาคือความเข้าใจในหลักธรรมที่คราวนี้ก็จะกลายเป็นแอพพลายใช้แล้วครับผม
ค่ะ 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 คุณอนุรุตค่ะ แล้วตัวคุณอนุรุตเองเนี่ย หลังจากที่เราสนทนากันมาตั้งแต่ก่อนเข้ารายการน่ะนะคะ มั่นใจเลยค่ะว่าก็เป็นนักปฏิบัติด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ทราบว่ามีเรื่องราวหลังจากที่ได้ปฏิบัติแล้วเนี่ย หลังจากที่ทราบเรื่องพระธรรมคำสอนศึกษาเรื่องของเนื้อหาทฤษฎีแล้ว ลงมือปฏิบัติแล้วเนี่ย มีความรู้สึกเปลี่ยนไปไหมคะ กับเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตก็ดี ในเรื่องของแนวคิดก็ดี ความรู้สึกจิตวิญญาณก็ดี อันนี้มีอะไรจะแบ่งปันให้ท่านผู้ฟังได้ฟังบ้างไหมคะ
ครับผมก็อยากจะเรียนว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย วิเศษสุดจริงๆและมันเป็นบุญของเราที่ได้เกิดในประเทศไทย ที่เราได้มาพบพระพุทธศาสนา นอกจากมาพบพระพุทธศาสนาแล้วยังมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมก็มี ซึ่งจะเป็นเรื่องสำคัญก็คือการนำหลักธรรมะมาใช้เนี่ยมันต้องไปปฏิบัติเพื่อให้เกิดความเข้าใจเกิดความชำนาญแล้วเราถึงจะสามารถเอามาใช้ได้ในชีวิตประจำวันหรือว่าเอาไปแอพพลายใช้ในธุรกิจที่เราทำอยู่สำหรับผมแล้วเนี่ย ผมว่าธรรมะของพระเจ้าเนี่ยเมื่อนำมาปฏิบัติแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คือเราเจริญภาวนาเนี่ยให้เกิดสติสติเป็นสิ่งที่จะต้องใช้ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อและตลอดเวลาแทบจะเรียกว่าทุกลมหายใจถ้าเราสามารถที่จะฝึกสติให้เรารู้ตัวตนของเราได้มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เราเป็นคนที่คนมีสติคือคนไม่ประมาทคนที่ประมาทก็คือคนที่พลาดพลั้งแล้วคนที่มีสติต่อเนื่องมากๆก็คือคนที่มีสมาธิ สมาธิก็สามารถนำมาใช้ใน อะไรก็ตามที่จะต้องในการเรียนในการศึกษาในการพูด ในการทำงานมันล้วนแล้วต้องเกิดสมาธิทั้งสิ้น เล่นกีฬาอ่านหนังสือ มันไม่ใช่พื้นฐานของสมาธิธรรมดาแต่ว่าพื้นฐานสมาธิที่มากขึ้น สมาธิก็จะเป็นผลลัพธ์ส่งให้จิตของคนเรานี่มีความสงบ คนของเรามีความทุกข์มีความเครียดทุกวันนี้เพราะว่าจิตมันไม่สงบ จิตไม่สงบเพราะไม่ขาดสติ ขาดสติเพราะปล่อยจิตให้คิดวุ่นวาย สับสน แล้วก็ไปทั่วซึ่งเป็นธรรมชาติของจิต เวลาเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยทำให้เราเข้าใจจิตของเราดีขึ้น และเวลาเราฝึกจิตทำให้จิตของเราถูกฝึกแล้วเนี่ยจะจึงเป็นจิตที่เชื่องเหมือนกับม้าป่าหรือช้างป่า ลิงวุ่นวายไปหมดเลยพอเรารู้เราเริ่มฝึกเขาเป็นที่เป็นทางจิตที่เกิดสมาธิมีสติมีสมาธิ ก็จะเกิดปัญญาเป็นผลตามมาผลสุดท้ายคือปัญญาเนี่ย เกิดความเข้าใจในความเป็นจริงของธรรมชาติว่ามันเป็นอย่างไร บางทีเราจิตเราอยากให้เป็นอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วมันไม่เป็นเราก็เป็นทุกข์ จิตที่ถูกฝึกไว้แล้วมันก็จะเตรียมตัวเผชิญความทุกข์เผชิญความผิดหวังรู้ว่าอันเนี้ย มันไม่เป็นอย่างนั้นมันก็ไม่เป็นไรเราพยายามทำใหม่นะแทนที่จะบอกทำไมมันไม่เป็นใครเป็นคนทำผิดฉันโกรธนะ คือแทนที่จะไปอยู่ในโหมดอันนั้นซึ่งมันมันไหลไปเรื่อย เกิดเป็นเป็นอยู่ในโหมดซึ่ง รู้ทั่วตัวพร้อม มีความสงบหรือสามารถสร้างความสงบให้กับชีวิตของเราเองได้และคนรอบข้าง คนในครอบครัวบริวารของเราเราก็สามารถนำสิ่งเนี้ย ไปใช้ไปแบ่งปันให้เขา การที่จะฝึกให้คนมีสติหรือสมาธิได้เนี่ยมันไม่ใช่จู่ๆนั่งแล้วมันมีสติขึ้นมาทันทีหรือจู่ๆนั่งแล้วมีสมาธิ มันต้องฝึกเหมือนกับตีปิงปองก็ต้องฝึกตีกอล์ฟก็ต้องฝึก เรียนหนังสือก็ต้องฝึกทำคอมพิวเตอร์ก็ต้องฝึกทำ Excel ก็ต้องฝึกทำ PowerPoint ก็ต้องฝึก มันต้องฝึกทั้งนั้นจิตก็เช่นกัน เราอะมัวไปยุ่งกับเรื่องภายนอกเยอะวิทยาการเยอะแยะส่งจิตออกนอกหมดเลย แทนที่จะส่งจิตกลับเข้ามาข้างในเพื่อดูแลตัวเองผมว่าอันนี้ฮะสำหรับตัวผมเองแล้วเนี่ย พอถึงจุดหนึ่งเราเข้ากรรมฐานเยอะๆเข้า เราสามารถที่จะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งกินข้าวเราก็รู้ตัวได้ คุยกันเราก็รู้ตัวได้ จะพูดอะไรเราก็ พิจารณาคำพูดของเราได้ แทนที่จะพูดอะไรก็นึกจะพูดก็พูดไม่รู้ว่าผลมันผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง วันนี้เรามีการไตร่ตรองพิจารณาการกลั่นกรองขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเพราะจิตเราถูกฝึกแล้วผมว่า อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญยามสุดท้ายของชีวิตก่อนจะถึงจิตสุดท้ายที่ดับไปจากโลกใบนี้ ป่วยไข้แล้วนอนอยู่บนเตียงก็ยังใช้สติสมาธิพิจารณา สติสมาธิและปัญญาพิจารณาสภาพของตัวเองบนเตียงนอนนั้นว่า สังขารมันก็เสื่อมไปเป็นธรรมดาพระพุทธเจ้าก็สอนอยู่แล้วดังนั้นจะให้มันอยู่จู่แข็งแรงขึ้นมาหายป่วย มันไม่ใช่ เราก็ต้องเกิดความยอมรับว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นอย่าไปเป็นทุกข์กับมัน จิตจึงมีความสุขได้ส่วนกายป่วยก็ให้หมอรักษาไป ดังนั้นธรรมะใช้ได้ทั้งเด็กก็มีสมาธิในการคงจำในการอ่านในการตั้งใจเรียนหนังสือ คนทำงานก็มีสมาธิในการทำงานมุ่งมั่นไม่ใช่ทำอย่างคิดอย่าง multifunction ตอนนี้เราทำ multifunction เลยขาดสมาธิสมาธิก็สั้น กลายเป็นปัญหาสืบเรื่องอารมณ์ก็สั้นอารมณ์ก็โกรธเร็ว ฉุนเฉียวรุนแรง มันมันมาจากการที่ไม่ได้ฝึกดังนั้นธรรมะกับการปฏิบัติธรรม เป็นเรื่องสำคัญที่ ทุกคน ที่เป็นชาวพุทธ น่าจะผมเชิญชวนให้ได้ศึกษาและปฏิบัติและ
ค่ะ
มีประสบการณ์ครับผม
สุดยอดเลยค่ะ อนุโมทนาด้วยค่ะ ไม่ทราบว่าเด็กเล็กๆเนี่ยอายุน้อยสุดที่เข้ามาร่วมกิจกรรมของเราเนี่ย
เจ็ดขวบ
เจ็ดขวบ
เจ็ดก็มีแล้วเจ็ดบางคนเนี่ยเข้าในหลักสูตรเข้มด้วยนะฮะ
อืม ค่ะ
ศีลแปดคือเย็นไม่กินข้าว
กี่วันนะคะ
เนี่ยโอ้โห
เจ็ดขวบเนี่ย
เจ็ดขวบนี่คือหลักสูตรตอนนี้ที่ยุพุทธก็มีนะฮะแต่ว่ามันต้องอาศัยพี่เลี้ยงเยอะ
อืม
หลักสูตรนี้ทำยากที่สุด
ก็คือพี่เลี้ยงคือคนของเราไม่ใช่คนจากที่บ้านมาด้วย
คือก็จะเป็นจิตอาสาก็ตามก็รู้ว่าจะ handle เด็กยังไงเพราะเด็กเขาจะซนเขาจะร้องเขาจะคิดถึงบ้านเขาจะร้องไห้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีร้องไห้เนี่ยเราไปยืนอยู่ในมุมนึงร้องไห้ให้เสร็จแล้วถึงจะกลับมาใหม่
ค่ะ
ถ้าไม่ไหวจริงๆถึงจะส่งกลับบ้านแต่ว่าต้องตะล่อมให้อยู่ไม่ง่ายเพราะสอนเด็กนี่ยาก
ค่ะ ค่ะ
แต่เด็กจะชวนนี่ challenge ที่สุดเล็กๆนะฮะยิ่งเล็กยิ่งยิ่งยาก
แต่ถ้าเขาผ่านไปได้นี่น่าสนใจทีเดียวนะคะ
มีฮะแล้วเดี๋ยวคุณคุณปุ๋ยผมอยากให้สานต่อจากสิ่งที่สัมภาษณ์ผมในวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ไปคุยกับนายกสมาคมคนปัจจุบันซึ่งคุณมนเทียนธนานาถเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ไปบวชปฏิบัติธรรมอยู่ที่ภาคเหนือ
อ๋อ ค่ะ
เขาทบทวนตัวเองตลอดเลยเป็นเรื่องที่ดีมากและเป็นคนมือเทคโนโลยียุคพุทธในยุคปัจจุบันนี่เป็นยุคยุคพุทธที่
ค่ะ
digital transformation แล้วนะ อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องไม้นี่เข้าไปในยุคพุทธคุณปุ๋ยจะบอกว่าไม่ใช่ที่โบราณโบราณเดินไปแล้วมีคนแก่เดินหลังค่อมไม่ใช่นะ
ค่ะ
ทันสมัยมากๆเลยแล้วอยากให้ทีมอะไปถมแล้ววันหลังจะได้ โยงไปกับเด็กที่ เด็กบ้านเมตตากรุณาแล้วก็เคยเข้าไปช่วยแล้วบางทีให้เขาใช้ศิลปะในการวาดภาพมันก็เห็นแมงสาบเห็นยาเสพติดเห็นปืนเห็นอาวุธร้าย ที่เขาเติบโตมาในในจิตสำนึกในประสบการณ์ชีวิตเขาเนี่ย ของพวกเนี้ยแล้วมันแก้ไงมันก็ต้องแก้กลับไปที่จิตมันไม่ใช่แก้ว่าไปสอนเด็กอย่างงู้นอย่างนี้เด็กเขาไม่ได้ถูกสอนมาดังนั้นต้องฝึกเขา
ค่ะ แล้วในกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เนี่ย เอ่อ พอจะมีไหมคะ
มีครับพอผมก็เรียนว่าสำหรับผู้ที่สนใจแล้วไม่ไม่ยังไม่ค่อยรู้จักยุพุทธเนี่ยอยากเรียนว่าลองเข้าไปในในในอินเทอร์เน็ตเขา Google นะฮะยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือว่า วาย บี เอ ที ดอท โอ อาร์ จี Young Buddhist Association of Thailand วายบี
ค่ะ
เอ ที พอเข้าไปปุ๊บก็จะเจอเพจเลยแล้วมันจะ break down ไปเลยว่ามีกิจกรรมอะไร มีหลักสูตรอะไรและสอนเมื่อไหร่และใครสอนคือ break down เป็นรายละเอียดหมดแล้วก็โทรศัพท์ไปคุย
อ๋อค่ะ
โทรไปจองแล้วก็เข้าไปได้เลยครับเป็นแบบนั้นครับ
ค่ะ ค่ะแล้วโดยปกติแล้วมีค่าใช้จ่ายไหมคะ
โดยปกติเราไม่มีค่าใช้จ่ายแต่แล้วแต่บางหลักหลักสูตรถ้าสมมติบางหลักสูตรเขาจะแจ้งไว้ก่อนว่าหลักสูตรเนี่ยมีค่าใช้จ่ายนะอย่างนี้อย่างนี้
ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วยุพุทธจะใช้ว่าคนที่เข้ามาปฏิบัติแล้วเขาได้ประโยชน์เนี่ยเขาจะบริจาคให้คนต่อไปมามาปฏิบัติมันจะดีกว่าที่ว่าไปตั้งเป็นค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ค่ะ
แต่สุดท้ายสมาคมก็ต้องมีรายได้เข้ามาเพื่อที่จะมาเลี้ยงมันเป็น expense นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นก็ ก็จะมีสปอนเซอร์ผู้ที่มีจิตศรัทธาเช่นหลักสูตรหนึ่งสมมติ
ค่ะ ค่ะ
สามแสน บาท
ค่ะ
ฝึกได้สองร้อยคนมีอาหารให้เขากินทุกมื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะสามวัน บุญกุศลอันมหาศาลที่เกิดขึ้นจากการ ส่งเสริมให้คนปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงธรรมเนี่ยคือการให้ให้ทานเนี่ยให้ให้ธรรมะนี่เป็นทานที่สูงสุดอยู่แล้ว ดังนั้นก็มี ผู้มีใจบุญหรือบริษัทเข้ามาสปอนเซอร์อย่างเกียรตินาคินนะฮะเขาเข้ามาให้ทุกๆปีเลย แล้วเขาก็ ยินดีที่จะช่วยว่าให้คนได้สัมผัสธรรมะ
ค่ะ นั่นหมายถึงว่าถ้าท่านผู้ฟังประสงค์จะเป็นส่วนหนึ่งหรือจะร่วมบริจาคด้วยก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของยุวพุทธได้เช่นเดียวกันนะคะมีเบอร์บัญชีทุกอย่างเรียบร้อย
ใช่ครับใช่ครับ โอนโอน ออนออนไลน์ก็ได้ครับผม
ค่ะอันนี้เป็นสาธารณกุศลไหมคะ หมายถึงหักภาษีได้ด้วยไหมคะ
หักภาษีได้ด้วย
หักภาษีได้ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ และนั่นก็คือเรื่องราวดีๆจากท่านนายกกิตติมศักดิ์ที่เล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นพี่ปุ๋ยต้องขออนุโมทนากับคุณอนุรุตว่องวานิชนะคะ ซึ่งท่านไม่ได้เพียงแต่ดูแลเรื่องของยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย ปัจจุบันท่านเป็นประธานบริษัทห้างขายยาอังกฤษ หรือว่าที่เรารู้จักกันดีตรางูนั่นเองนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆค่ะที่ให้โอกาสในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Time for teen.
Time for teen.